สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งคนที่ตั้งใจกดเข้ามาดูหรือลองกดเข้ามาดู ในวันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Princess Connect Re-Dive กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเค วันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ตู้ตัวละคร limited อีกตัวหนึ่งมาโฮซัมเมอร์ครับผม เย้ ก็เป็นตัวละครซัมเมอร์ตัวสุดท้ายของอีเวนต์ช่วงนี้นะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ย อะไรกันเนี่ย เปิดล้างตู้จนได้ นี่ขนาดตู้เรมว่าหนักนะ ตู้ของทามากิซัมเมอร์เนี่ยหนักกว่านี้อีก อ่า โอเค แล้วก็ตัวละครที่ยังไม่มีในวันนี้ครับ ก็เกรอาแล้วก็มาโฮซัมเมอร์ครับผม แล้วก็ในวันนี้ตัวเกมก็จะมีเป็นตัวของการันตีสามดาวชัวร์ด้วยนะครับ ก็จะมาลุ้นจากตัว ตู้นี้นี่แหละนะ ในวันนี้สำหรับเปิดฟรีวันละสิบ roll เนี่ยจะมาในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวานะ แล้วก็ในรอบนี้จะสามารถดอง roll ได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ roll นะ ซึ่งบางคนก็สามารถ ไม่เข้าเกมเลยเพื่อที่จะดอง roll ไปเปิดตู้ในเนกะได้นะ แต่ว่า ผมไม่เอาดีกว่าเพราะว่ามันจะพลาด อีเวนต์ของ normal คูณสามแล้วก็ hard คูณสามด้วย ซึ่งไอ้พวกคูณสามเนี่ยมันไม่ได้มาบ่อยๆด้วยสิ มันจะมาก็ช่วงน่าจะครบรอบครึ่งปีกับหนึ่งปีมั้งนะ แล้วอันนี้ก็ไม่แน่ใจด้วยนะว่าจะมีเป็นอีเวนต์แลนโซคัพด้วยหรือเปล่า อ่า ถ้าใคร นึกไม่ออกว่าแลนโซคัพคืออะไรนะ มันก็คือกิจกรรมที่ เราเข้าเกมมาครั้งแรกของวันแล้วเราจะต้องเลือกหนึ่งในสี่ตัวละครเพื่อมาวิ่งแข่งกันเพื่อที่จะเอาเพชรรายวันนะ อ่า นั่นแหละ ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันอีกทีนะ อ่า อย่างที่บอกไปว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานะ ก็ เปิดฟรีวันละสิบ roll ยังไม่เข้า ตอนนี้จะมีเพียงแค่การันตีสามดาวชัวร์ ซึ่งไอตัวตู้นี้มันสามดาวแน่นอนอยู่แล้ว ฉะนั้นเดี๋ยว อันนี้ครั้งแรกเลยแล้วกัน ผมจะทำการปิดดาวน์โหลดไว้นะ จะได้ลุ้นอย่างเต็มที่เลยแล้วกัน โอเค ไม่แสดงผล สำหรับตู้สามดาวชัวร์เนี่ย อย่างที่เคยบอกไปในหลายๆตู้นะ ว่าอัตราส่วนในการออกของทุกตัวเนี่ยมันเท่ากันหมดเลย เนี่ยสามดาวทุกตัวอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรทของตู้นี้สามดาวจะอยู่ที่ สองจุดห้า นะ ฉะนั้นแล้ว ขอให้เหมือนกับตู้ฮิโยริกับเอมิเลียเถอะ โอเค สาม สอง หนึ่ง โอเค ไม่ดาวน์โหลด ก็แง่แหละก็ปิดดาวน์โหลดไว้นี่นะ
おめでとうございます。
นี่ถ้าเกิดว่าไอ้ใบที่สิบเป็นสีทองเนี่ยคือ การันตีเกลือขั้นต่ำเลยนะ โอเคหนึ่งมิสกิ สองยูคาริ สามเร สี่มิสุกิ ห้าเร หกอาโออิ เจ็ดมิสุกิ แปดอายุมิ เก้ายูคาริ ต่อไป ถ้าหากว่าเป็นมาโฮซัมเมอร์เลย ไอตัวเปิดฟรีสิบ roll เนี่ย ก็คงหวังให้ได้ผลึกเกลือกับเกรอาเยอะๆแหละนะ โอเคสามสองหนึ่ง โอเคจีต้า เรียบร้อยได้ผลึกเกลือมา อ่าห้าสิบเก้าอัน โอเคสำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับต่อไปเจอกันอีกทีก็วันที่ยี่สิบเก้าธันวานะครับ ในที่สุดเปิดฟรีสิบ roll ก็มาถึงแล้วนะครับ อ่าก่อนที่จะเปิดกาชาผมขอบ่นสักนิดนึงแล้วกันนะไหนๆเปิดฟรีสิบ roll ก็มาแล้ว คือตั้งแต่เกมเปิดมารู้สึกจะมีเปิดฟรีวันละสิบ roll น่าจะสี่ครั้งแล้วมั้งนะ ครั้งแรกตอนตู้กลางๆตู้มิซาโตะถ้าจะไม่ผิดนะแต่ว่าตอนนั้นผมพลาดไปเพราะว่า ผมเลิกเล่นไปช่วงหนึ่งนะ ครั้งที่สองก็ทามากิซัมเมอร์ครั้งที่สามเป็นอายาเนะคริสต์มาส แต่คือ ไอ้ครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยที่มีเปิดฟรีสิบ roll เนี่ย คือผมเปิดหลุด rate ตลอดเลยไงพูดง่ายๆเลยคือเป็นอาถรรพ์ช่วงเปิดฟรีสิบ roll เลย ไม่เคยได้ตัว pick up หน้าตู้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ก็หวังเอาไว้นะว่าครั้งนี้จะล้างอาถรรพ์ได้สำเร็จนะ ก็ต้องมารอดูแล้วแหละว่าจะสมปรารถนาหรือเปล่าโอเคไม่อยากให้เสียเวลามากกว่านี้ เปิดฟรีสิบ roll วันแรก ไปเลย แน่นอนว่าผมก็ยังปิดดาวน์โหลดไปนะของช่วงเปิดฟรีสิบ roll อ่ะโอเค <laughs> นี่มัน เพิ่ม rate จริงเหรอวะเนี่ย หรือทางทีมงานแค่แก้ไขตัวหนังสือเฉยๆนะ <laughs> โอ้โห นี่เปิดฟรีสิบ roll วันแรกก็เกลือซะขนาดนี้ นี่วันต่อไปต้อง สามดาวต้องมาแล้วล่ะโอเคถ้างั้น เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ เปิดฟรีวันที่สามสิบธันวาโอเคไหนๆก็ใกล้ปีใหม่แล้วก็เปลี่ยนภาพพื้นหลังเป็น ตัวละครปีใหม่แล้วก็เพลงปีใหม่แล้วกันหวังว่าจะให้โชคนะ โอเคไม่รอช้า เปิดฟรีวันที่สองไปเลย เฮ้ยเฮ้ยลุงมาแล้ว ร้องมาโฮซัมเมอร์ เฮ้ย ใบแรก ใบที่ โอ้โห หนึ่งกับหก เออ โอเค ใบที่หนึ่งอันนะ ต่อไปใบที่หกก็น่าจะพอรู้ชะตากรรมแล้วล่ะ แน่นอนว่าก็ยังปิดโหลดไว้อะนะ ในช่วงเปิดฟรีสิบโล สองมิโซกิ สามอายุมิ สี่คุรุมิ ห้าซึซึเมะ ต่อไปขอละมาโฮซัมเมอร์ ได้โปรด โอเค ว่าแล้วเชียว แน่นอน อย่างที่เคยบอกไปว่าช่วงเปิดฟรีสิบโลเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาอาถรรพ์ของผมเลยอะ ไม่เคยตรง rate หน้าตู้สักทีอะโอเค ต่อไปเจอกัน วันพรุ่งนี้วันส่งท้ายปีเก่านะครับ วันส่งท้ายปีแล้วมาเถอะมาโฮซัมเมอร์ เฮ้ย โอ้อีกละ โอเค ใบที่เท่าไหร่วะห้ากับเก้าใบใดใบหนึ่งต้องมาแล้วล่ะมาโฮ สามมิโซกิ สี่มิสกิ ขอร้องล่ะมาโฮซัมเมอร์ได้โปรด เดี๋ยวนะ หน้าคุ้นๆนะเรา เหมือนเมื่อวานนี้ก็เห็นนะ ไปที่เก้าขอร้องอย่าหลุด rate เรแปดมิสกิเก้า ขอละของขวัญปีใหม่เถอะ หลุด rate รัวๆเลยฮะ โอเค เกลือส่งท้ายปีนะครับ เอาเป็นว่า สวัสดีวันส่งท้ายปีเก่าทุกๆคนนะครับ เจอกันใหม่ สองห้าหกห้าครับ
ゆいちゃん、レイさん、いくよー、せーの、明けましておめでとう。
สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับ โอเค ในวันนี้ก็มาดูเนื้อเรื่องปีใหม่เพื่อเสริมสร้างสิริมงคลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีห้าสองนาทีก็ อยู่มาตั้งแต่ตอนช่วงเขาดาวเลยนั่นแหละนะ เกลือกองเดิมก็เอาไว้ในปีที่แล้วนั่นแหละ อย่าตามมาในปีนี้เลย
素敵な仲間が増えますよ。
เฮ้ย มาแล้ว ใบแรก มาโฮหรือเปล่า มาโฮหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ จีต้าอีกแล้วเหรอ รู้สึกว่าได้มาสามวันติดแล้วนะเฮ้ย สรุปเนี่ยตู้เพิ่มเรทจีต้าหรือว่ามาโฮซัมเมอร์กันแน่วะเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห นี่เปิดมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราก็หลุดเลทเลยเหรอเนี่ย แถมยังหลุดเลทมาสามวันติดแล้วนะ โอเค งั้นเจอกันพรุ่งนี้ครับผม ผมว่านะ ทำเหมือนเดิมที่ผมเคยทำดีกว่า อะไรวะเนี่ย ได้กีตาร์มาสามวันติดแล้วเนี่ย ผมว่าเปิดโหลดดีกว่า ถ้าเกิดว่ามีใบรุ้งมาเนี่ยจะได้รู้เลยว่า สรุปแล้วมันใช่ตัวใหม่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห หลุดเลทกันจุยเลยช่วงนี้ เอาละ สาม สอง หนึ่ง โอเค ไม่โหลด อืม โอเค หลังจากที่มีรุ้งมาหลายวัน วันนี้ก็ไม่มีรุ้งแล้ว เปิดฟรีวันที่สามมกราคมนะครับ ไม่โหลด โอ้โห อืม โอเค ครึ่งต่อครึ่งเลยวันเนี้ย เจอกันวันพรุ่งนี้วันที่สี่มกราครับ วันที่สี่มกราคม สาม สอง หนึ่ง
素敵な仲間が。
โอเค รุ้งไม่มาอีกแล้ว เจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม คือนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราเนี่ย รุ้งก็ไม่ออกมาอีกเลยนะ และนี่ก็เหลืออีกแค่สามครั้งแล้วด้วยของเปิดฟรีของมาโฮซัมเมอร์เนี่ย วันนี้รุ้งต้องมาแล้วแหละ สาม สอง หนึ่ง ไม่โหลดอีกแล้ว
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้โห เปลี่ยนเป็นสีรุ้งหกใบไม่ได้เหรอเนี่ย อะไรวะเนี่ย นี่ไม่คิดจะเอาใบรุ้งมาให้เลยใช่ไหมเนี่ย ผมว่าดีไม่ดีใบรุ้งจะออกมาช่วงอ่า เปิดฟรีช่วงตู้เดียบรอสตีรันนะนะ โอเค งั้นเจอกันพรุ่งนี้ครับ วันที่หกมกราคม ขอร้องมาโฮซัมเมอร์ ไม่โหลด โอ้โห หลุดเลทเป็นใครวะ โอเค ซาเรนเฮ้ย ซาเรนธรรมดาดิ โอเค พรุ่งนี้ก็มาสุดท้ายที่จะเปิดฟรีมาโฮซัมเมอร์นะ งั้นเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ และแล้ววันนี้ก็มาถึง โอ้โห สุดท้ายก็ไม่ได้เลย สุดจะบรรยายเลยตู้นี้ อืม แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงห้าสิบสาม เดี๋ยว ผมเช็คดูก่อนแล้วกันว่าตู้กาชาเดโบลอสจะอยู่ถึงวันไหน เผื่อว่ายังไงผมอาจจะเปิดต่ออีกสักนิดนึง เดี๋ยวรอสัก สิบโมงก็แล้วกันนะ โอเคครับ ตอนนี้ทีมงานก็ประกาศไปที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายตู้เดโบลอสก็อยู่ยาวจนถึงวันที่ สิบสี่ นั่นก็หมายความว่า เราจะสามารถเปิดฟรีตู้เนเนกะได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะ อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่ได้ดองโรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมเมื่อปีที่แล้วนะ ก็เปิดได้แค่ครั้งเดียว อืม ไม่เข้าใจจริงๆทำไมตู้ขั้นมันอยู่โคตรนานขนาดนี้ เอาเถอะแต่ว่ายังไงก็ต้องยอมรับมันแหละนะ ทั้งเรื่องที่ตู้ขั้นอยู่นานประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วก็เรื่องที่หลุดเรทตู้มาโฮซัมเมอร์แบบกระจุยเลย งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจและ ปลอบประโลมจิตใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้างั้นเจอกันตอนคลิปหน้าตู้ของเนเนกะนะครับผม สวัสดีครับ